One two three let's go เอาละฮันกูอย่างรถแล้ววะ
มา เรียบร้อยครับ
เอา skip เลย skip เลย
ได้
อ่า
อย่าเย
แมว่
ต่อไปมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อนคิดได้
ว่าได้แมวว่าได้แมว มันสคริปต์ได้อีกวะฮะมันกดว่า
คิดได้แต่มันต้องกดให้เร็ว
โทษประกันไงเจนี้
ไม่อะต้องเร็วต้องเร็ว
รอกูยัง ท้องมา
เอา
เป็นไงล่ะทอง
เอ้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ซ้ำตัว
ยก็ยังดี
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ยังดีก็ยังดี
ตามาไหนครับตามาไหน
อะมันแจกเพชรอ่ะว่าไดวะ
เออบ่เฮียโอ๊ตดองดองไว้
เออมาสะสมมาอ่ะ
อ๋อกูบ่มีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวแล้ว
โอ้โหแม่งสามละ
ดีละดีละ
แม่งได้เต็มเลยครับอ่ะ
คนที่เผลอ
โอ้
เย้
อ่ามา
โอ๊ต
ได้แล้ว
แล้ว
โอ๊ตทำอะไร
เย้
ไอ้โอ๊ต
ว้า
มึงทำอะไร
ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปอาวุธต่อทีมอ่ะ
ว้าว อันนี้ก็
เออไป
บาบาร่าออกไป ปุ้นปุ้นห้าดาวทั้งลุ่มว่ะเออ
อ๋อ
อย่าเน่ จะฮอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดอันติกระโดดลงนะกดอันติกระโดดแตงโดดแตง
แตกแล้ว